ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคจัดตั้งภาคีวังเวหนตอนที่ 424 พอได้ยินคำตัดสินจากผู้อาวุโสใหญ่เท่าโหวนั้นหน้าหงอยทันตาเขาแข่งขันกับเหยาเฉินมานานหลายปีเดิมเข้าใจว่าทุกวันนี้สามารถเอาชนะเหยาเฉินได้แต่ความเป็นจริงที่โหดร้ายทารุณกลับบอกเขาว่า เวลานี้แม้แต่ศิษย์คนหนึ่งที่เหยาเฉินอบรมบ่มเพาะออกมายังสยบเขาได้โดยไม่ยากเย็นเฮ้อเฮ้อยินดีด้วยเท่าเหยาเสียนคงจือพูดขึ้น ตาเท่ามีศิษย์ที่เก่งกาจจริงๆเซียวเหยียนคนนี้กลายเป็นคลื่นลูกใหม่ผลักใส่คลื่นลูกเก่าแล้วได้ยินเสียงแสดงความยินดีมากมายเหยาเฉินก็ยิ้มจนแก้มปิการแสดงผลงานของเซียวเหยียนวันนี้ทำให้เขารู้สึกมีหน้ามีตามากกว่าเดิมโดยที่ตัวเองนั้นไม่ต้องออกโรงก็ได้รับชัยชนะเสียแล้วเมื่อมาถึงวัยอย่างพวกเขาการชิงดีชิงเด่นกันนั้นลดลงตรงกันข้ามกับมีความสุขที่ได้บ่มเพาะลูกศิษย์ถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่พวกเขามีให้กับศิษย์คนนั้น แล้วไม่เห็นว่าศิษย์รักประสบความสำเร็จพวกเขาในฐานะผู้ที่เป็นอาจารย์ ย่อมรู้สึกปลื้มปิ่มไปด้วยพอเห็นท่าทียิ้มไม่หุบของเหยาเฉินตาเฒ่าโหวนั้นก็ฟึดฟัดทีหนึ่งและเดินจากไป บนเวทีผู้อาวุโสใหญ่มองหน้าเสี่ยวเหยียนพร้อมกับยิ้มเจ้าหนุ่มนี่อายุยังน้อยแต่กลับมีความสามารถมากมายไม่ว่าจะเป็นพลังฝีมือด้านปรุงโอสถแทบจะพอๆกับเขาเลยก็ว่าได้ตอนนี้เขาแทบจะนับเสี่ยวเหยียนเป็นคนรุ่นเดียวกันแล้วเสี่ยวเหยียนต่อไปเจ้าก็ดำรงตำแหน่งผู้อาวุโสหอคอยโอสถน้อยเจ้าก็เหยาเฉินตามเราผู้เฒ่ามาเถิดเรื่องที่พวกเจ้าพูดถึงพวกเราควรหารือกันได้พอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็ดีใจรีบประสานมือและตามไปจุดประสงค์ที่มาที่นี่ก็เพราะเรื่องภาคีหากไม่ใช่เพราะคะแนนเสียงนี้สำคัญเขาก็ไม่คิดจะแข่งขันกับตาแก่ทั้งหลายในที่นี้ผู้อาวุโสใหญ่ผู้จบก็เดินลงจากเวทีผู้อาวุโสหลายคนก็ตามไปไปเถิดเหยาเฉินและพวกเสียนคงจือ3คนก็เดินยิ้มปีข้างกายเสี่ยวเหยียนมองดูเงาหลังผู้อาวุโสหลายคนนั้นพร้อมกับยิ้มเรื่องถัดจากนี้จะสะดวกราบรื่นขึ้นและเรื่องภาคีมีหวังเต็มเปี่ยมห้องประชุมหอคอยโอสถน้อยคณะผู้อาวุโสและพวกเสียนคงจือรวม10คนแยกย้ายกันนั่งประจำที่ส่วนเสี่ยวเหยียนกับเหยาเฉินก็หาเก้าอี้ทางด้านข้างนั่งลงจากนั้นพุ่งสายตาไปที่ผู้อาวุโสใหญ่บนตำแหน่งประธานหอคอยโอสถยึดถือจุดยืนเป็นกลางเสมอมาไม่เคยอุปถัมภ์กองกำลังกลุ่มอิทธิพลใดจุดนี้ถือเป็นกฎข้อหนึ่งของหอคอยโอสถ เสียงราบเรียบของผู้อาวุโสใหญ่พูดขึ้นเรื่องภาคีผู้อาวุโสหลายคนมีความคิดเห็นคัดค้านมาตรฐานว่าหอคอยโอสถมีความแค้นลึกซึ้งกับตำหนักเจตพูดแต่การจับกลุ่มเป็นพันธมิตรนั้นผิดกฎหอคอยอยู่บ้างผู้อาวุโสใหญ่พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกช่วงหลายปีที่ผ่านมาตำหนักเจตพูดจับกลุ่มร่างวิญญาณของนักปรุงโอสถไปไม่ใช่น้อยถึงพวกเขาจะกระทำอย่างเร้นลับแต่ยังคงมีข่าวเล็ดลอดออกมาในฐานะที่เป็นคนแดนศักดิ์สิทธิ์ในใจนักปรุงโอสถหอคอยโอสถมีหน้าที่คุ้มครองความปลอดภัยพวกเขาแต่หลายปีมานี้ทั้งที่เห็นอยู่ชัดๆว่าตำหนักเจตพูดกำเริ่มเสิบสานแต่หอคอยโอสถกลับไม่เคยแสดงท่าทีตอบโต้ที่ค่อนข้างรุนแรงสักครั้งเดียวหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปนักปรุงโอสถบางส่วนจะเกิดความไม่พอใจส่งผลให้ชื่อเสียงของหอคอยโอสถได้รับความเสื่อมเสียถึงตอนนั้นคำว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วเซียวเหยียนพูดขึ้น และเมื่อใดที่หอคอยโอสถสูญเสียฐานะแดนศักดิ์สิทธิ์ในใจนักปรุงโอสถไปเช่นนั้นขอเรียนถามหอคอยโอสถจะแตกต่างอะไรกับกลุ่มอิทธิพลทั่วไปกันสำหรับคำพูดนี้ของเสี่ยวเหยียนนั้นไม่ไว้หน้าเหล่าบรรดาผู้อาวุโสเหล่านี้แม้แต่น้อยนิดเนื่องจากเขาต้องใช้ยาแรงเพื่อให้ผู้อาวุโสเหล่านี้เลิกยึดติดกับกฎดั้งเดิมแต่ก็ไม่ใช่ว่าคำพูดเหล่านี้จะไม่เป็นจริงทั้งหมด เพราะเนื่องจากว่าผู้อาวุโสบางคนที่มีใบหน้าไม่พอใจจากคำพูดเสี่ยวเหยียนก็เริ่มใช้ความคิดและไต่ตองอย่างรอบคอบในช่วงหลายปีมานี้ตำหนักเจตพูดรวบรวมร่างวิญญาณจำนวนมหาศาลโดยกระทำอย่างเปิดเผยเหล่าบรรดานักปรุงโอสถมากมายก็เริ่มเกิดความกลัวแต่หอคอยโอสถนั้นกลับไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเพียงอยู่เฉยๆปล่อยให้คนพวกนั้นทำตามใจในตอนแรกนักปรุงโอสถพวกนี้อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่เมื่อเวลานานเข้าพวกเขาจะมองว่าหอคอยโอสถไม่ใช่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับนักปรุงโอสถอีกต่อไปเพราะไม่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ในยามที่พวกเขานั้นถูกคุกคามโดยตำหนักเจตพูดผู้อาวุโสใหญ่ที่บนตำแหน่งประธานนั้นก็เริ่มใช้ความคิดเนื่องจากคำพูดเสี่ยวเหยียนนั้นเป็นความจริงเยาเฉินศิษย์ของเจ้าคนนี้ไม่เพียงเก่งกาจทั้งด้านปานยุทธและปรุงยากระทั่งวาจายังคมคายจนนึกไม่ถึง ฮ่าฮ่าคนหนุ่มมีนิสัยคึกขนองหากมีที่ใดร่วงเกินผู้อาวุโสใหญ่โปรดอภัยเยาเฉินพูดขึ้นมาพร้อมกับปลาปลื้มในลูกศิษย์ของเขาคึกขนองก็ต้องมีกำลังความสามารถเป็นทุนด้วย ผู้อาวุโสใหญ่มองไปทางเสี่ยวเหยียนและพูดว่าตอนนี้เจ้าเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งของหอคอยโอสถน้อยเท่ากับว่าเสียงสนับสนุนได้คะแนนมากกว่า แม้ข้าดำรงตำแหน่งผู้อาวุโสใหญ่แต่ก็ต้องเคารพกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัดฉะนั้นครั้งนี้พวกเจ้าชนะแล้ว ขอบคุณผู้อาวุโสใหญ่ พอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็รู้สึกดีใจพร้อมกับประสานมือขอบคุณ หอคอยโอสถเป็นปัจจัยสำคัญสูงสุดของการจัดตั้งภาคีถ้าไม่ได้พวกเขาเข้าร่วมองค์กรแม้จัดตั้งภาคีได้สำเร็จรับรองว่าชื่อเสียงจะลดลงครึ่งหนึ่งฉะนั้นแล้วเพื่อทำให้ความร่วมมือครั้งนี้สำเร็จเสี่ยวเหยียนกับเหยาเฉินต้องหมดเปลืองแรงกายแรงใจไปไม่น้อยแต่โชคดีความทุ่มเททั้งหมดนั้นกลับให้ผลกำไรที่มากมายกลับมาแทนตำหนักเจตพูดคือศัตรูร่วมของนักปรุงโอสถทุกคนก็จริงแต่ติดที่ขุมกำลังของฝ่ายตรงข้ามจนแล้วจนรอดพวกเราก็ไม่กล้าตัดสินใจเปิดศึกชี้ชะตาอีกครั้งเพราะถ้าทำแบบนั้นความเสียหายจะยิ่งร้ายแรงเข้าไปอีกแต่วิธีหวานอมขมกลืนนั้นรังแต่จะทำให้ตำหนักเจตพูดกำเริบเสิบสานหนักขึ้น คราวนี้จะได้อาศัยภาคีพันธมิตรกำราบปราบปรามตำหนักเจตพูดสักที ถ้ายังไม่รู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตัวอีกเช่นนั้นพวกเราหอคอยโอสถก็ต้องทำเหมือนคราวก่อนเปิดศึกเต็มรูปแบบกับพวกเขาผู้อาวุโสใหญ่วางใจได้เมื่อถึงตอนนั้นคนที่ออกโรงจะไม่ได้มีเพียงแค่หอคอยโอสถแน่นอนเสี่ยวเหยียนรับประกัน พอได้ยินแบบนี้ผู้อาวุโสใหญ่ก็ยิ้มพร้อมพูดว่าจะตั้งภาคีจะเริ่มเมื่อไหร่อีก3 วันขอเรียนเชิญผู้อาวุโสไปที่หอดาวตกถึงตอนนั้นหอดาวตกหุบเขาเปลวอัคคีสำนักบุผาและหอคอยโอสถจะจัดตั้งภาคีพันธมิตรอย่างเป็นทางการเสี่ยวเหยียนพูดออกมาโอ้แม้แต่สำนักบุผากับหุบเขาเปลวอัคคีก็ตกลงเข้าร่วมภาคีเด้อหรือดูท่าข่าวนี้พวกเจ้าลงทุนไม่น้อยจริงๆ คณะผู้อาวุโสพากันแปลกใจมากหลังได้ยินคำพูดเสี่ยวเหยียนเพราะเขารู้สึกหากรอบนี้จัดตั้งสำเร็จภาคีจะกลายเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดถึงเวลานั้นต่อให้เป็นตำหนักเจตพูด ก็ไม่กล้าเปิดศึกกับพวกเขาโดยง่ายได้อีก3 วันเราผู้เฒ่าจะไปร่วมพิธีฉลองการจัดตั้งภาคีที่หอดาวตก พอเห็นใบหน้ายิ้มของเสี่ยวเหยียนผู้อาวุโสใหญ่ก็ยิ้มไปด้วยเลือดในกายเริ่มระอุขึ้นมาเนื่องจากหลายปีมานี้จู่ๆความระอุนี้ก็เงียบหายไปตำหนักเจตพูดความแค้นของปีนั้นไม่รู้ว่าตอนนี้จะล้างแค้นได้หมดหรือไม่ แก้ปัญหาหอคอยโอสถน้อยเรียบร้อยเสี่ยวเหยียนกับเหยาเฉินนั้น ก็อยู่อีก1 วันหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางกลับหอดาวตกในฐานะตัวตั้งตัวตีย่อมมีงานให้ทำมากและในจังหวะที่หอดาวตกนั้นกำลังวุ่นวายกับการจัดตั้งภาคีเมื่อครบ2 วันเต็มหอดาวตกเข้าสู่สภาวะระวังอย่างเข้มงวดรัศมีพันลี้โดยรอบอาณาจักรดาวจัดวางหูตานับไม่ถ้วนขอเพียงมีความเคลื่อนไหวใดๆจะถูกเก็บเข้าสายตาหอดาวตกทั้งหมดยอดเขาลูกหนึ่งของหอดาวตกเมฆหมอกร่องรอยเหยาเฉินและเสี่ยวเหยียนพวกชัยรินมาถึงแต่เช้า วันนี้ประตูทางเข้าอาณาจักรดาวถูกเปิดออกเพื่อต้อนรับอาคันตุกะ ในความเงียบงันจู่ๆก็มีเสียงท้ารมดังขึ้น แน่นอนว่าคนที่ได้ยินก่อนก็คือเหยาเฉินกับเซียวเหยียน หลังจากนั้นก็ปรากฏผู้คนกลุ่มหนึ่ง เผยโฉมบนยอดเขาแห่งนี้ คนเหล่านี้ร่างกายอ่อนแอนอรชร ก็คือคนจากสำนักบุผานั่นเอง สายตาเซียวเหยียนนั้นมองหาแต่ยุนหยุน หลังจากนั้นก็มองสตรีสองคนที่ยืนอยู่ด้านหน้ากลิ่นอายนับว่าน่ากลัวมาก กึ่งเทพยุทธขั้นกลางหนึ่งคน กึ่งเทพยุทธขั้นสุดหนึ่งคน สำนักบุผามีขุมกำลังแอบแฝงดังที่คิดเอาไว้ ฮ่าฮ่าชิงเซียนจื้อหว่าเซียนจื้อหลายปีไม่พบสุขกายสบายดีใช่หรือไม่ พอเห็นสตรีทั้งสองเยาเฉินก็พูด กลางฟ้านั้นคนกลุ่มหนึ่งค่อยๆพาร่างร่อนลงตรงจุดที่ไม่ไกลจากพวกเสี่ยวเหยียน สตรีในชุดหรูหราสีเขียวที่ยืนอยู่หน้าสุด มองเยาเฉินด้วยแววตาที่มีความคิดซับซ้อนมากมาย หลายปีไม่พบ ท่านกลายเป็นตาแก่งำเงือกไปแล้ว พอได้ยินแบบนั้นเยาเฉินเองก็กระอักกระอ่วมเล็กน้อย เนื่องจากสมัยก่อนหล่อเหลาเอาการ และพอเห็นดวงตาของสตรีนางนี้เสี่ยวเหยียนเองก็แปลกใจ เพราะเนื่องจากดวงตาแบบนี้ ทางด้านเสียนอีก็มองเหยาเฉินด้วยดวงตาแบบนี้เหมือนกันท่าทางสมัยยังหนุ่มอาจารย์จะรูปงามไม่เบา ถึงมีสาวๆมาหลงเสน่ห์เต็มไปหมด ที่นี่ก็คือหอดาวตกหรือ โออาจสมเป็นองค์กรยักษ์ใหญ่ ดีกว่าที่เราผู้เฒ่าคิดไว้ ขณะที่เสี่ยวเหยียนนึกขำในใจ ในอาณาจักรดาวก็มีเสียงวายุดังขึ้นตามด้วยลำแสงสีแดง สายหนึ่งปรากฏขึ้นเหนือยอดเขา หลังจากลำแสงนั้นหายก็เผยเป็นคนกลุ่มหนึ่ง ผู้สูงวัยคนหน้ากลุ่มนั้น มีผมสีแดงค่อนข้างชูชาดบาดตา ยิ่งกว่านั้นกลิ่นอายที่ปล่อยออกมานั้นน่ากลัวมาก พร้อมกับพลังที่ปรากฏบรรพชนหัวหวิน เจ้าตัวประหลาดเท่านี้ยังไม่ตายจริงด้วย พอเห็นผู้สูงวัยหัวแดงนั้นเยาเฉินก็พูดขึ้น ท่านนี้คงเป็นบรรพชนหัววินแห่งหุบเขาเปลวอัคคีใช่หรือไม่ พลังฝีมือแข็งแกร่งจริงๆ เสี่ยวเหยียนมองผู้สูงวัยคนนี้ เขาสามารถรู้ทันทีว่าพลังฝีมือของผู้อาวุโสคนนี้อยู่ระดับเทพยุทธ์หนึ่งดาว เผลอๆอาจจะเหนือกว่าเขาหนึ่งขั้นก็ว่าได้ เทพยุทธ์หนึ่งดาวระยะกลางหุบเขาเปลวอัคคีมีผู้แก่งกล้าระดับนี้อยู่ แต่พวกเขานั้นยินยอมเป็นหนึ่งในสามหุบเขา ทั้งที่ขุมพลังพวกเขาสามารถเทียบเท่าได้กับสำนักบุผาและสำนักเทียนหมิง แต่พวกเขาไม่ยินดีเปิดเผยขุมกำลังของตัวเอง ตาเท่าเยานึกไม่ถึงว่าเจ้าก็ยังไม่ตายเหมือนกันบรรพชนหัวหวินนั้นพูดขึ้นมา หลังจากนั้นก็นำถังเจิ้นและถังหัวเอ๋อไปหาพวกเซียวเหยียน เจ้าก็บรรลุระดับเทพยุทธจนได้ เยาเฉินพูดขึ้น เนื่องจากพวกเขานั้นรู้จักกันมานาน เชอเรื่องบรรลุระดับเทพยุทธเราบรรพชนเกือบเอาชีวิตไปทิ้งแล้ว เทียบกับเจ้าหนุ่มที่อยู่ข้างหลังเจ้า เราบรรพชนยังถือว่าโชคชะตาไม่ดีเท่าไหร่นัก บรรพชนหัวหวินพูดออกมาพร้อมมองเสี่ยวเหยียน ผู้เยาว์เสี่ยวเหยียนคำนับบรรพชนหัวหวินประมุขถังเสี่ยวเหยียนประสานมือเจ้าก็คือเสี่ยวเหยียนงั้นหรือองอาจสมคำร่ำลือนักว่าเหมาะสมกับหัวเอ๋อบ้านข้ามากบรรพชนหัวหวินมาถึงก็เล่นมุกซะเลย ท่าน ทั้งหัวเอ๋อนะที่อยู่ด้านข้างบรรพชนหัวหวินพอเห็นแบบนั้นหน้าแดงทันทีแต่ติดที่ต้องไว้หน้าตาแก่นี่ไม่อย่างนั้นจะจัดสักโบกหนึ่งเสี่ยวเหยียนเองก็ทำอะไรไม่ถูกกับคำพูดแบบนี้ได้แต่ส่ายหน้า คนของหอคอยโอสถก็มาถึงแล้วในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังละเหี่ยใจกับความตรงไปตรงมาของบรรพชนหัวหวินทางด้านทางเข้าของหอดาวตกนั้นก็ปรากฏคนกลุ่มหนึ่งแน่นอนคนกลุ่มนี้ก็คือพวกอาวุโสใหญ่และพวกเสียนคงจือเอ๊ะเท่าประหลาดหลินแต่แก่นางเหนียวอย่างเจ้าก็มากับเขาด้วย ผู้อาวุโสใหญ่ปรากฏตัวขึ้นบรรพชนหัววินก็ทักทายทันทีอย่างไรเท่าประหลาดหัววินหรือมีแต่เจ้าที่มาได้ทั้งสองคนนั้นสนทนาได้รอยยิ้มฮ่าฮ่าในเมื่อมากันครบแล้วเช่นนั้นก็เชิญทุกท่านเข้าตึกหารือเรื่องภาคีเถิดเห็นทุกคนมาครบเยาเฉินจึงหัวเราะจากนั้นก็หมุนตัวเหินไปยังตึกใหญ่ของหอดาวตกคนอื่นๆทะยานตามหลังไปอย่างรวดเร็วโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอมครับ